สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ไฮไลท์ chabumkun ครับไปอย่างไว <laughs> มองทันกันหรือเปล่าวันนี้ยินดีทุกคนต้อนรับเข้าสู่นี่เลยครับไฮไลท์ของ B. Cha หรือชาบองกุลชาบึนกึนหรือแล้วแต่ใครจะเรียกโอ้โหแล้วดูความโกงเขามาด้วยแบบว่าหน้าตาด้วยความอินดี้เลยนะครับสำหรับเจ้าชานะครับเดี๋ยวเปลี่ยนให้ดูแบบนี้ chabumkun ชาบุญกึนดูครับดูหน้าตาเขาซะก่อน ดูจอนเขาซะก่อนโอ้โหดูดิดูจอนเขาซะก่อนนะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวคอยดูว่าจะเป็นยังไงสำหรับใครที่เข้ามาแล้วเนี่ยฝากกดไลค์กด Subscribe เอาไว้ด้วยแล้วกันนะยอดวิวกำลังเยอะก็ฝากกันกดติดตามกดไลค์กันด้วยแล้วกันนะคุณผู้ชมนะพูดคุยกันได้คอมเมนต์ใต้ด้านใต้เลยว่าเอ้ยพี่ผมอยากให้ทำตัวนั้นตัวนี้ก็คอมเมนต์ไว้แล้วกันนะคุณผู้ชมนะก็สำหรับแผนในวันนี้ก็คือ chabumkun เนี่ยจะไปอยู่กับร่วมทีมกับบาเยิร์นมิวนิก full team ของเรานั่นเองนะคุณผู้ชมนะแผนก็จะเป็นประมาณนี้4-5-1อันนี้เป็น
Okay.
ID จากน้องที่แบบว่าเขาเปิดได้แบบว่าเป็นการเช่านะครับแต่การเช่าผมว่าไอคอนกับการเช่าก็น่าจะใกล้อารมณ์ใกล้ๆกันนะผู้ชมนะน่าจะไม่มีปัญหาอะไรน่าจะ stat อาจจะแบบน้อยกว่ากันนิดหน่อยแต่ว่าความเก่งความสามารถ AI น่าจะยังมีเท่าเดิมอยู่นะผู้ชมนะแล้วแบบวันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดูที่ด้านในไฮไลท์นี้เลยนะครับอาจจะยาวนิดนึงนะเพราะว่าน่าจะยิงแบบโอ้โหแล้วผมบอกเลยว่าแต่ละแมตช์นี้ยิงได้เยอะอยู่พอสมควรนะจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามเข้าไปดูด้านในเลยครับเอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ไฮไลท์ของ chabumkun ของเราเองหรือพ่อใหญ่ใบชาแล้วกันนะแล้วแต่อาจจะอ่านยากนิดนึงนะเดี๋ยวมาดูลูกแรกปั่นลูกนี้ครับ คือต้องบอกเลยว่า chabumkun เป็นนักเตะที่ถ้าใครที่เล่นเป็นครั้งแรกๆเนี่ยต้องบอกเลยว่าใช้เวลาจูนค่อนข้างหลายแมตช์นะพี่ใช้เวลาจูนประมาณเกือบ7 นัดนะค่อยจะรู้ว่าตำแหน่งการยิงความยิงมันต้องเป็นประมาณไหนอ่ะเพราะว่าเป็นนักเตะที่ยิงค่อนข้างแรงมากๆเลยแบบว่าสมมุติเราเล่นนักเตะตัวที่เราเคยใช้ประจำเนี่ยยิงประมาณ3หลอดยังไงก็เข้าใช่ไหมแต่ถ้าเป็น chabumkun ไม่ใช่นะครับยิง3หลอดออกเลยต้องแบบว่าลดความแรงลงมาอีกสักนิดหนึ่งนะเดี๋ยวลูกนี้มาดูฟรีคิกกันซะหน่อยครับไฮไลท์ B. Cha ก็ต้องมี B. Cha ยิงซะหน่อยลูกนี้ยิงง่ายๆฮะเรียบร้อยครับ1 เม็ดครับนี่เป็นประตูแรกที่เอามาลองใช้เลยนะครับก็ต้องขอบคุณน้องนนท์ด้วยนะที่ให้ ID มายืมรีวิวนั่นเองนะครับโอ้โหแล้ว chabumkun ผมต้องบอกเลยว่าเป็นนักเตะที่หาโอกาสยิงได้เยอะมากๆเลยเช่นแบบ โอกาสหลุดเนี่ยจะมีประมาณ 3-4 ครั้งต่อแมตช์นะคุณผู้ชมลองดูเป็นนัดเป็นนัดไปนะว่ามันจะมีเยอะสักแค่ไหนกันเชียวดูครับลูกนี้โทมัสมูลเลอร์ล็อกกลับมาแล้วโอ้เรียบร้อยครับนี่ใช้ความเหลี่ยมความเก่าของโทมัสมูลเลอร์เป็นจุดโทษไปครับไม่ต้องห่วงนะครับไฮไลท์ของพี่ชาก็ต้องเป็นพี่ชายิงแน่นอนครับแต่อย่างที่บอกคือเขาไม่น่าจะเรียกพี่ต้องเรียกว่า เป็นแบบว่า คุณตากันเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ปัจจุบันอายุถึง68 ปีแล้วนะครับเกิดเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม พุทธศักราช 2496 นั่นเองครับโอ้โหแล้วก็อย่างที่รู้ๆกันคือปัจจุบันสโมสรที่แบบว่าเคยแบบ มีชื่อเสียงก็คือ ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นของเยอรมันนั่นเองนะครับก็อยู่กับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นตอนปี 2522 นะครับทุกคนน่าจะยังเป็นวุ้นน่ะถ้าใครทันดูของ chabumkun เล่นนี่ก็น่าจะอายุมีน่าจะแตะหลัก 4 ได้พี่ว่านะน่าจะมี 40 กว่าเกือบ 50ก็จะทันเล่นนะครับคือแต่พอแบบว่าพัฒนาไปปุ๊บเนี่ยผมบอกเลยว่า 2-3 แมตช์ผ่านไปปุ๊บเนี่ยเริ่มจะแบบว่าเข้ามือนิดนึงนิดนึงแล้วก็อยากมีอะไรแนะนำก็คือ พี่ชาเราเนี่ยเล่นหน้าเป้าคนเดียวพี่ว่าไม่ค่อยเหมาะนะต้องหาเล่นหน้าคู่คือ LS กับ RS นะมายืนคู่ๆกับพี่เขาซะหน่อยนะเพราะว่าพี่เขาอารมณ์แบบเนี่ยอารมณ์ทรงหาช่องดูหาช่องนี้โอ้ถ้ามายืนคู่กับตอเลสนี่ไม่อยากจะคิดภาพเลยนะ หาช่องดีกว่ารีโมทนะฮะยิงเอาเป็นกบแน่ครับโปะปะโปะปะเลยอ่ะแล้วคือแต่ละแมตช์ที่ยิงก็น่าจะยิงได้ไม่ต่ำกว่า3ซะด้วยนะบางแมตช์อ่ะเนี่ยดูแบบเนี้ย หลุดคือหลุดแบบนี้นะคือในแมตช์หนึ่งอะต้องมีสัก 2-3 ครั้งเป็นอย่างต่ำอะที่หลุดแบบเนี้ย หลุดไปแบบรอบเป้าแหละยิงยังไงก็ยิงเข้าถ้าแบบว่ามันหลุดไปนะแต่มันก็ขึ้นอยู่กับมุมกับน้ำหนักการยิงด้วยครับเดี๋ยวดูอะเอาอีกแล้วครับหลุดอีกแล้วเป็นไงลูกแบบนี้มีทุกแมตช์ chabumkun อะไรเนี่ยแล้วแบบยิงแบบลูกเลียดยิงลูกแรงยิงลูกโค้งอะไรถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับสมกับค่าตัวไม่ต้องห่วงครับเกาหลีเขาก็ต้องสร้างชื่อให้ตำนานนักเตะเกาหลีของเขาสักหน่อยครับก็ใส่ AI มาถนัด2เท้าสูงแค่175นะฟังดีนะสูงแค่175แต่แข็งแกร่งเริ่มต้นมา110กว่า โอ้โหไม่ต้องสืบเลยครับดูว่าลูกนี้นี่ครับ ถ้าเป็นคนปกตินี่ต้องบอกเลยว่ารับลูกนี้มามันจะหยุดวิ่งนิดนึงมันจะไม่วิ่งต่อนี่คือเปรียบเทียบกับนักเตะ liverpool ในทีมของพี่นั่นเองนะเช่นแบบเฟอร์มิโน่เนี่ยถ้าโยนบอลมาแบบเนี้ยรับปุ๊บมันก็จะหยุดวิ่งนิดนึงแต่ตัวนี้รับบอลปุ๊บมันวิ่งไปเลยอ่ะมันก็เลยจะได้เปรียบนิดนึงประมาณนี้นะผู้ชมนะนี่โรบิชาตอกไข่ตอกยังไงให้ได้เปรียบนี่ ไม่ได้ก็รอส่งกันใหม่โทมัสมุลเลอร์หลอกเป็นหนึ่งสเต็ปทั่วแล้ว B. Cha ไปในตำแหน่งที่ควรจะส่งให้แล้วก็ซัดนิ่มๆนะ ทั้งซ้ายทั้งขวาบอกเลยว่าจบที่คนเดียวเลยครับคนนี้ราคาในตลาดตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ10,000 กว่าล้านแล้วราคามันตกนะแต่ก่อนมันอยู่ประมาณ20,000 กว่าล้านนะครับก็ถือว่าแพงไหมก็ไม่แพงนะแต่ว่ามันจะบูตกับทีมอะไรไม่ค่อยได้นะครับสำหรับเจ้า B. Cha ดูอะ เนี่ยแล้วดูมันยิงแต่ละลูกคือไม่ต้องเซฟหรอกครับถ้าสมมติได้เข้ามือแล้วนะแต่อย่างที่บอกคือต้องไปซ้อมให้มันเข้ามือก่อนสัก 3-4 แมตช์ให้มันจูนเรดาร์ของเท้าของไอ้เจ้าชาเนี่ยว่าจะเป็นมุมไหนอะไรยังไงเพราะว่าบางมุมที่แบบว่าเราคิดว่าโอ้ไม่เข้า 100% มันยิงไม่เข้าเว้ยก็มีเหมือนกันเดี๋ยวมาดูเนี่ยหลุดนี่คือหลุดแบบนี้เลยนะทุกแมตช์อย่างที่พี่บอกแบบโอ้โห แต่ก็อย่างที่บอกคือหลุดไปก็ไปวัดกันว่าจะยิงเข้าไม่เข้าอีกเรื่องหนึ่งนั่นเองครับแล้วส่วนลูกนี้ก็มาดูกันหน่อยครับ ฟรีคิกของ B. Cha ครับแหมติดใจฟรีคิกไงลูกนี้มาดูกันซะหน่อยนะเดี๋ยวส่องให้ดูนะลูกนี้แล้วลูกนี้ B. Cha ปั่นโค้ง โค้งจริงอะโค้งไปหานกกันดิฮะอัศจรรย์ไปดิยิงงี้จะบ้าเหรอแล้วดูหลุดอีกแล้วโอ้โหหลุดอย่างนี้ก็ล่อเป้าสิครับปิ้ว โอ้โห คือมันหลุดนี่คือแทบจะเหมือนอารมณ์เหมือนตอนเลยคือปล่อยจอยทิ้งไม่ได้เลยอะ แล้วคือต้องบอกว่าถ้าถามว่า AI B. Cha กับตอเลสใครดีกันพี่ก็ยังยกให้ตอเลสนะไม่ใช่ว่าเป็นอวยแฟนหงนะแต่ว่าตอเลสมันยังดูแบบขมัดขแมงกว่าแล้วตอกไข่มาลูกนี้เรียบร้อยแล้วเจอตอกหน้าไปดิ โอ้โหตอกไข่มาลูกนี้ผมบอกเลยว่าถ้าตอกไข่ถ้าใครใช้เป็นใช้ทีคือมันหลุดเลยนะแบบเมื่อกี้ ใช้แบบเมื่อกี้เนี่ยกึ๊บเนี่ยหลุดเลยโหลูกนี้ฝรั่งถึงก็ต้องเอ่ยปากชมว่า very good very good ไอเราเป็นคนไทยเป็นไงสุภาพก็ต้องตอบกลับไปว่า THX Thanks นั่นเองนะแม่มารยาทดีกันนิดนึงนะฮะโอ้โหไม่ต้องสืบเนี่ยลูกนี้พี่เสียดายมากเลยเขาถึงกระหยุดให้ดูเลยอะเลี้ยงมาจากครึ่งสนามคนเดียวแต่พี่ลืมอัดอะโคตรเสียดายลูกนี้อยากให้ได้ดูมากๆเลยเสียดายมากครับเอาละครับแน่ พอรู้ว่าฟรีคิกคมหน่อยนี่แบบฟรีคิกเอาฟรีคิกเอาเลยนะมาดูฟรีคิกของ B. Cha อีกสักครั้งหนึ่งครับว่าจะมีโอกาสหรือเปล่า ลูกนี้ส่องไปเลยฮะโอ้โห เหมือนจับวางครับ ใส่สกอร์นิ่มๆเหมือนจับวางไม่ต้องไปกดลูกทรงลูกศรไม่ต้องกดทิศทางกดแค่ปุ่มดีปุ่มยิงแค่นั้นเลยน้ำหนักนี้โอ้โหเรียบร้อยนะเสร็จโจรนะ 3-1 เข้าไปแหมกระตุกหนวดเสือมันก็ต้องไม่เหลือดิครับหนีหลุดไปอีกแล้ว เนี่ยแล้วดูยิงไปไหน นี่อย่างที่บอกคือมันต้องจูนเรดาร์ซะหน่อยคือถ้าแบบเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วครับฟรีคิกได้ใจไง ได้ใจไง เอาล่ะมาดูฟรีคิกของ B. Cha อีกสักลูกหนึ่งได้ใจระยะสังหารนะลูกนี้ ลองมองแล้วกด เรียบร้อยแจกลูก football กับคนดูฮะโอ้โหดูฮะแจกลูก football กับคนดูยิงไปไหนประตูอยู่นู่นเพื่อน ยิงไปคนละทางกันเลยนะครับมาดูลูกนี้ครับมาเล่นเล่นหน้าบ้านหน้าประตูไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ อ้าวเวอร์อ้าว AFK อย่างนี้ก็ล็อกไปเลยครับแหม AFK ก็ปั่นไปเลยด้วยซ้ายครับ chabumkun นะครับอ่านยากๆนิดนึงก็แล้วแต่คนจะอ่านแล้วกันนะ chabumkun ชาบอมกุลอะไรอย่างเงี้ยก็ฉายาอย่างที่บอกคือชาบูมนั่นเองครับคือยิงแรงนั่นเองครับสำหรับเยอรมันเขาก็เรียกนะว่าเป็นชาบูมนั่นเองครับตอนที่อยู่สมัยเลเวอร์คูเซ่นนั่นเองนะครับมาดูกันลูกนี้ครับนี่ล็อกหนึ่งจังหวะฟอสมูลเลอร์เห็น B. Cha แล้ววางไปโอ้โห หลุดอย่างนี้ก็ใจกว้างดั่งแม่น้ำโอ้ไม่ได้ก็ยังใจกว้างอีกครับโอ้โห เอาจริงยิงเองก็เข้านะครับแต่ว่าอยากโชว์ความสามารถพิเศษนะฮะ แอสซิสต์ให้เพื่อนกันบ้าง ถ้ายิงไม่เข้าก็เลิกเล่นบอลนะครับเชนเบร มาแล้วครับลูกนี้โทมัสมูลเลอร์ไปแล้วเนี่ยหลุดอีกแล้วครับ แตะบอลหนึ่งจังหวะแล้วสองเลยฮะลูกนี้ปิ้ว อย่างที่บอกครับมุมมันไม่ได้ฮะ chabumkun นี้ลูกปั่นนี่ยังมีปัญหาสำหรับพี่อยู่นะแต่ว่าลูกยิงแรงอยู่ดูว่า เพิ่งตีเสมอได้นะครับอย่างที่บอกคือพี่มันชอบแบบว่าตีเสมอเร็วครับดูว่าหมุนหนึ่งที chabumkun หมุนหนึ่งทีเรียบร้อยครับหลุดอย่างนี้ล่อเป้า 2-1 ไปเลยฮะ โอ้โหอะไรครับเนี่ยเขานี่งงเลยนะ เพิ่งตีเสมอพี่ 1-1 นี่พี่ขึ้นนำ 2-1 ในแบบว่าในระยะเวลา2นาทีอ่ะ 2-1 ไม่เท่าไหร่ต้อง 3-1 เอาให้เขียดหลาบแล้วจังหวะนี้บุมกุลนี่โอ้ไม่ได้แทงต่อเราไหลมาให้ล็อกลงมาล่างปืบ chabumkun ล็อกเข้ามาหักข้อยิงกันแล้วโอ้โห แล้วพี่ต้องบอกพี่เพิ่งรู้ว่า chabumkun ลูกเก่งก็คือลูกหักข้อนั่นเองครับหักข้อทีนี้หายเลยนะฮะ โอ้เพิ่งมารู้ตอนแมตช์หลังๆนี่แหละว่ามันต้องยิงหักข้อแล้วมันค่อยขี้โกงอ่ะ โอ้โหเสียดายเหมือนกันนะเพิ่งมารู้ทีหลังไม่งั้นเนี่ยใช้ตลอดแล้วนะมาครับหลุดเดียวอย่างนี้ก็แอสซิสต์ให้เพื่อนก็ไหนทอนมุลเลอร์กดลูกนี้ไม่เหลือครับ โอ้โหผมบอกเลยว่าใครทันดู chabumkun ก็ดีใจด้วยคุณอาน่าจะอายุ40กว่านะฮะน่าจะ40กว่าเลยแหละเพราะว่าเข้าตั้งแต่22โอ้โหอายุห่างกับพี่น่าจะเยอะเลยอะน่าจะ40นะครับถ้าใครทันเลขของเกาหลีเนาะมาดูชาญเห็นไหมหลุดแบบนี้ต่อไข่ไป1แมตช์ ต่อไข่ไป1แมตช์ไม่ได้ล็อกกลับมาแล้วกดลูกนี้โอ้โหยังมีโอกาสได้ยิงอะ AI ไม่ต้องห่วงอะไรขี้โกงแน่นอนครับเกาหลีทำตัวนี้ออกมาเพื่อ พัฒนาประเทศเลยก็ว่าได้นะครับแบบให้มันแบบมีเกาหลีอยู่ในเกมกันบ้างนะครับลูกนี้ดูว่า B. Cha ดู B. Cha ส่องไปเลยครับลูกนี้ไม่เหลือครับ5-2ครับแหม มากระตุกหนวดเสือเจอยิงไปเลย5เม็ดครับแล้ว B. Cha ยิงได้ทุกแมตช์ด้วย แล้วเป็นคนที่แบบว่าต่อให้ไม่ฟิตแม่งก็เก่งยิ่งฟิตแม่งยิ่งเก่ง งงมันจริงๆนั่นบางทีก็งงแกมึงจะเก่งอะไรขนาดนั้นวะ เก่งในราคาแค่ประมาณหมื่นล้านทุกวันนี้หมื่นล้านก็น่าจะหาไม่ยากเนาะพูดถึงเนาะ นะดูจังหวะนี้ก็นะ B. Cha ดู โล่งๆยังจะหาช่องแล้วยิงไปเลยครับดู บอลโค้งเข้าประตูไปเลยนะขนาดยิงเลี่ยนๆอ่ะ มันก็ขี้โกงเกินใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับผู้ชมนะไฮไลท์ก็เหลืออีกไม่เยอะก็เดี๋ยวรับชมกันต่อไปอีกนิดนึงผมก็จะเล่าต่ออีกนิดๆหน่อยๆนะแบบบางทีแบบมันเป็นประสบการณ์ในการเล่นของ B. Cha เหมือนกันนะผู้ชมนะแบบว่าระยะนั้นระยะนี้อะไรเงี้ยเนี่ยบางจังหวะบางมุมเนี่ยถ้ามันไม่ได้มุมจริงมันก็ยิงไม่เข้าก็มีเหมือนกันนะครับก็ลองเอาไปพิจารณาดูแล้วกันสำหรับงบหมื่นล้านสำหรับเจ้า chabumkun ชาบึงกึนชาบึนบึนอะไรก็แล้วแต่คุณจะเรียกแล้วกันนะครับก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปแนวนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยแล้วกันสำหรับใครที่มีไอคอนโหดๆหรือแบบว่าไอคอนแพงๆก็ส่งมาให้พี่รีวิวได้ที่เพจ Facebook เส้นสนามเดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้เลยฮะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าเด้อ